จากขั้นตอนแรกนะคะ เทกะทิลงในหม้อกระทะ แล้วก็ตามด้วยแป้งสาลี ตีแป้งให้ละเอียด
แป้งให้ละเอียดแล้วนะคะ เราก็นำเกลือลงเล็กน้อยค่ะ เราก็คนคนคนนะคะ แล้วเราก็นำขึ้นตั้งไฟนะคะ เราจะใช้ไฟประมาณปานกลางค่ะ เพื่อเราก็คนนะคะให้รู้สึกว่าแป้งกำลังเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็คนอยู่แบบนี้ตลอดค่ะ เพื่อจะไม่ให้แป้งจับกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็คนคนคนค่ะ เราทำให้แป้งสุกแล้วนะคะ เราก็นำน้ำลงนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่านะคะ เราจะไม่ต้องใส่น้ำมากเท่าไหร่ค่ะ กวนแป้งจนสุกแล้วนะคะ เราก็นำน้ำตาลทรายลงค่ะ เราจะใช้น้ำตาลค่อนข้างมากนะคะ เพื่อจะทำให้มีความหวาน เราก็คนคนจนน้ำตาลละลายนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กวนตัวตะโก้นะคะ จนรู้สึกว่ามีความเหนียว เราก็นำมาใส่ใน เราก็นำมาใส่ในถ้วยนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปจนได้ครบทุกอย่าง
เราหยอดตัวตะโก้ลงในถ้วยเรียบร้อยแล้ว เราก็ตักวุ้นตัดใส่ลงไปในถ้วยพอประมาณ
หลังจากนั้นหลังจากนั้นเราก็มาทำหน้าตะโก้นะคะ โดยเราจะใช้กะทิค่ะ แล้วก็เทลงในหม้อกระทะนะคะ โดยประมาณ เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ และเราก็นำแป้งสาลีลงผสมกับน้ำกะทิ และเราก็ใช้ ช้อนนะคะ ตีตัวแป้งให้ละเอียด ให้เข้ากับน้ำกะทิ เพื่อจะได้หน้าตะโก้ ที่มี ความหวานนะคะ แล้วก็เหนียว หลังหลังจากที่เราตีแป้งให้ละเอียดแล้วนะคะ เราก็นำเกลือลงมาเล็กน้อยค่ะ เพื่อจะได้มี ความ ความกลมกล่อมนะคะ เราก็คนค่ะ จน รู้สึกว่าแป้งมีความเหนียวนะคะ เรา หลังจากที่ เรากวน น้ำกะทินะคะ จนรู้สึกว่ามีความเหนียวหรือ มีความเหนียวมาก เราก็นำมาหยดใส่ในถ้วยนะคะ เพื่อทำหน้าตัวตะโก้ค่ะ ก็จะทำให้มีสีสันมากขึ้นค่ะ เราก็ หยดใส่ถ้วยนะคะ หยดไปเรื่อยๆค่ะ